สวัสดีค่ะ มาชมน้องเหมียวกันนะคะ หนูมาดูความกวนของกาแฟนะคะนนอยู่ข้างนอกนนยินเดวเดวอยู่ข้างนอก นี่คือชาบูนะคะ ชาบูนอนอยู่ข้างในนู่นกาแฟอยู่ข้างนอก ชาบูนอนสบายใจ สบายใจเลย วาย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  กาแฟตกใจ <laughs> ตกใจเสียงรถ เออ เอาเอาเอาทำอะไรนะกาแฟ กาแฟ กาแฟแอบเหรอ ชาบู กาแฟหายไปไหนแล้วชาบู หาดูสิ หากาแฟสิ หายไปไหนละ กาแฟหายไปไหนละ ดูชาบูจะทำยังไงดูนะ ดูนะคะ ดูนะคะ อ่ะ ชาบูทำไง ทำไง กาแฟมันอยู่ไหนอะ กาแฟ อยู่ใต้พรมนะคะ กาแฟ <laughs> มุดอยู่ใต้พรม มุดอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า วาย ใครมาตรงนี้เนี่ย วาย อ่ะ ตัวนี้ก็อยากมีส่วนร่วมกับเขาด้วย อยากมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหม หืม มานอนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ชานม มานอนอยู่เงียบๆ ชาบู ชาบู ชาบูหากาแฟสิ <laughs> กาแฟเงียบเลย กาแฟอยู่ใต้พรม ชานม ดูดูกาแฟ ดูกาแฟ ดูดูอยู่ข้างนอกนะ ดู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  นู่นอยู่สนามหญ้า <laughs> กาแฟอยู่สนามหญ้านะ เห็นไหม เห็นไหมชาบู เห็นกาแฟไหมชาบู ชานมงงไหม ชานมงงเลยเนาะ ชานมงงเลย กาแฟทำอะไรน่ะ กาแฟทำอะไรเนาะ ร้อนนะ ร้อนเนาะ ร้อนเนาะ ชานมเนาะ ร้อนมากๆเลย หืม พาไปดูกาแฟนะคะ กาแฟอยู่ข้างนอก กาแฟทำอะไรอยู่ข้างนอกนะ อ้าว อ้าว ตัวนี้ ตัวนี้ก็นอนเฉย นอนเฉยเลย กาแฟ กาแฟอยู่ไหน ดู เอาพรมเช็ดเท้ามาด้วย หืม กาแฟอยู่ใต้พรมเช็ดเท้านะคะ กาแฟไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ไปทำอะไรอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า <laughs> ฮะ ออกมาแล้ว ออกมา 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 ออกมาเร็ว ตะเอ๋ ตะเอ๋ วาย หืม ทำไมมาอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า ไปละ หนีไปละ ไปไหนละ หืม ไปไหนละ มีนกนะคะ มีนกอยู่บนเกาะอยู่บนรั้วนะคะ ซูมได้ไหมเนี่ย มีนกไหมคะ มีนกเกาะอยู่บนรั้วนะคะ นก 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 นี่ นกเกาะอยู่บนรั้วนะคะ นกสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ